โอ้สบายดีเนาะสบายดีมากสุขทุกคนเลยเด้อสบายดียามแลงเนาะพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเตรียมตัวที่จะไปลิ้นบ้านห้วยแกงเนาะเป็นบ้านของน้องอาเซ็งนั่นเองทุกคนเอ้ยน้องอาเซ็งบอกว่ามาหาน้องฝากเก็บมักม่วงมาปั่นน้องกินเด้อว่าซั่นเดี๋ยวน้องฟาร์มสิเก็บมักม่วงไปปั่นน้องอาเซ็งกินกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อกี้นี้เนาะมักม่วงน่าจะตกมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องฟาร์มจะไปเก็บก่อนเนาะน่าจะได้หลายอยู่ มักนี่เห็นเรื่องๆอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสุกบ่เนาะแต่ว่าที่แน่ๆน้องฟาร์มเห็นอยู่ลุ่มหลายขนาดเลยพี่น้องนี่หากัดหล่นมาเมื่อกี้นี่เลยเพราะว่าฝนตกเนาะมากหนึ่งสองมาสิร้อนนับบ่ขวบอะไร <laughs> หน่วยนี้เน่าเนาะนี่เบิ่งหน่วยนี่ปัดติโทนี่เลยหล่นมาใหม่ๆเลยได้พี่น้องเห็นอยู่บ่บ่โฟกัสเลยเนาะนี่นี่หล่นมาเมื่อกี้นี้เลยสดๆร้อนๆเด้นี่นี่นี่พี่น้องนี่สองต้นสองต้นใดอยู่ประมาณ5 โล 4 โล 5 โลนี่แหละไล่เติบหนึ่งเด้อมากหน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเน่าน้องฟาร์มก็สิทิมมากหน่วยใหญ่ก็เลยน้อยเดียวแต่ว่าหนักเนาะนี่หล่นสดๆร้อนๆเลยเด้อน้องฟาร์มบ่ได้เก็บเนาะมันหล่นเองฝนตกเมื่อกี้นี้เต็มทุกอย่างอ้อวางก่อนนี่เก็บอู้นี่ <laughs> คือบ่ตกมาได้เฮ็ดจะได้จะสิเก็บได้บัดนี้
สาวกะเหรี่ยงงดงามของฉัน ฉันจะรอแค่เธอคนเดียวที่ชายแดนตรงแถวท่าสองยาง ไปอยู่ต่างที่ต่างเมือง เธออย่าลืมพี่ชายเลยนะ ส่วนพี่ชายจะรอน้องที่บ้านเกิด ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขา วางจิตใจซื่อตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอ ได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ช่วงตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาว ได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียว สาวกะเหรี่ยงที่งดงาม เราอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม หากเราทะเลาะกัน อย่าใจร้อนใช้อารมณ์ไปโกรธกัน อยากให้เธอรู้เอาไว้ คนที่ฉันรักที่สุด แค่เธอคนเดียว สาวกะเหรี่ยงที่งดงาม ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขา วางจิตใจซื่อตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอ ได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ช่วงตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาว ได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวสาวกะเหรี่ยงที่งดงาม ตอนนี้เราต้องห่างไกล ก็เพราะว่าเราสองคน สิ่งที่พอสำหรับเรายังไม่มี ถ้าถึงวันที่เรามีพร้อมทุกอย่าง เราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
มาชมวิวเฮือนน้องนาลาอีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้โห สะอ่อนยอดมักอึ มีแต่อันคักๆงามๆเนาะ คือล็อกกุญแจ แต่ว่าเห็นรถจักรอยู่หัน แต่ถามน้องอาเซ็ง น้องอาเซ็งว่านาลาบ่อยู่ นี่ มาค่ะนี่ คักหลายวิว เดี๋ยวน้องฟาร์มสิย่างไปเฮือนน้องอาเซ็งกันเด้อพี่น้อง หยุด อาเซ็งคนงามและกระแดะ นาลาเด้
แม่นละ
นาลาเด้
บ่ฮู้
เอ้า
อยู่เฮือนน่ะ
คือเห็นรถจักรจอดอยู่หั้นล่ะ บ่เห็นไผจักคน แล้วรถซิ่งบ่มี
<laughs>
<laughs> อาเซ็ง อาเซ็งกระแดะ อาเซ็งกระแดะและขี้คร้าน กำลังหุงข้าว
เอา บ่เห็นนาลาเลย
บ่ฮู้แหละเอื้อย บ่ฮู้ว่านาลาอยู่บ่ แต่ว่าเห็นรถจักรอยู่หั้น
ไปหานาลาบ่
ไป หุงข้าว นี่ ย้อนยุค ถ่าย โอ้ ย้อนยุคอันตอนเฮาเจอกันใหม่ๆ อาเซ็งดังไฟนะ มื้อนี้มาเจออาเซ็งกำลังหุงข้าว เคลื่อนแล้วคนขี้คร้านเฮ็ดเวียกเคลื่อนแล้ว <laughs> โอ้บ่มีไผอยู่เลย มิดมิดเงียบเงียบเลยบ่มีไผอยู่จักคนน้องไปเยี่ยกับบ่อยู่น้องนาลากับบ่อยู่งานนี้อาเซ็งกำไรแล้วมักม่วงเป็นของอาเซ็งหมดแล้วฮะนาลาเข้ามายัง
มาเข้าบ่ได้มาแล้วเข้าบ่ได้กินแล้ว
นาลาเข้ามาบ่ได้กินแล้วว่าซั่นมีแต่มะม่วงสุกหมดพอดีฝนตกแล้วมันล้นลงมาแล้วไอ้ฟาร์มเก็บได้ทุกอย่างนึงยังอันต้นว่านๆทันไอ้ฟาร์มบ่ทันเก็บฝ่ามาก่อนยานมันค่ำเอาจะว่าจะอยู่นำน้องชายแล้วน้องชายจะดิ
ไปเลี้ยงแล้ว
น้องสาวดิปะเดานะปะเดาไปให้ละนี่บอกหม้อหุงข้าวไหม้น่ะ
อันเก่าแล้ว
อ๋ออันเก่าตัวนี้พี่เนาะหม้อไหม้น่ะอันนี้พี่หม้อไหม้อาเซ็งจะซื้อเท่าไหร่
ไปละ
เออ
ไปซื้อเพลง
300,000ปลายว่ะ
สี่เส้น
400,000อ๋อขึ้นอีกแล้วเนาะ
สี่เส้นไป
นี่
โอ
เอา
้
เบิ่งดู
ไปให้บ่ได้ดิ
เก็บมาหมด ฮะ
ไล่เหรอ
เออจะเสียเอาไปให้
เออ
จะเสียเอาไปตอนพ่อแม่นะ
เออ
เจ้าก็เอาไปหน่อยนึงอัน
โอ้ทำไงเนี่ย
จะไปตอนเช้าแล้วตอนแรกจะกลับมากินอยู่เฮือนเจ้าก็เปไปให้พ่อแม่กิน
ไปเอาไปเอาได้ก็ไปได้
แบ่งกันกับน้องเจ้าเปได้นาลายังเปได้ตอนนั้นนาลาไปนะนาลายังเปเขาบักหนักๆไปบ่เอ้ยฟาร์มเฮ็ดนั่นไปเยี่ยไปลงไปบ้างเหรอ
แม่
บ่มีไผอยู่เฮือนเลยว่ะเฮือนไปเยี่ยน่ะ
พ่อแม่เข้าเลย
เออ
ไปเลย
มิดๆเนาะคิดว่าบ่มีคนอยู่เป็นเงียบๆเนาะพี่น้องเนาะมาช่วงนี้ก็สิเงียบๆเด้อเพราะว่าเด็กน้อยไปให้ไปส่วนหมดไปนำพ่อแม่เนาะเด็กน้อยก็ได้
โอ้เพิ่นนั่งเล่นเน็ตนะฮะเนาะอาเซนก็ไปนั่งเล่นผู้มือว่ะมันสัญญาณดีเลยเนาะ
ไปซ่อมโซ่ประเพิ่งอัน
โอ้เล่นอินเทอร์เน็ตบ่นี่มีสัญญาณแต่ใส่จักขีดโอ้มี2ขีด 4G หลักเจ็ดบ่ขนมอาสาวน้อยขนม คนนี้บ่ที่เพิ่นมักใส่เสื้อซิงๆอ่ะโอ้คนนี้เลยเนาะแต่งตัวงามนี่คนนี้น่ะ
เดี๋ยวไปเอาเนอะ
11 คน
แล้วลูกสาวนี่หกคน แล้วลูกชายนี่ห้าคน
โอ้ ลูกสาวหก ลูกชายห้า เออ เอาลูกเอาผัวหมดแล้วเนาะ
เอาลูกเอาผัว
เออ
ก็ไปนำได้แต่
ลูกสาวหล้าก็ไปเกาซื้อฮะ
เกาซื้อ
อ๋อ เกาซื้อเกาไป
ขี่รถคิวไปวะ
เออ โอ้โห หล่อนะ
หมากม่วงใหญ่ <laughs> บ่มีคนกินอยู่เฮือนหาบักหลายๆ เอาเก็บให้เด็กน้อยมาเล่นนำ
โอ้เจ้านะ โอ้เจ้านะ
ก็แตก บางหน่วยก็เน่าหมด
เอ้า บ่ได้ไข่น่ะ
โอ้
เอาข้าวเหนียวให้มันกินแล้วมันไปหมด
<laughs> อาเซ็งเฮ็ดเส้นไก่แล้ว ไก่แม่เหลือลูกแต่สี่โต อาเซ็งบอกว่าเอาข้าวเหนียวเกลือแล้วมันตุยปุริเย่ <laughs> อาเซ็งนี่คิด
ให้พ่อแม่เข้าใจดิ
เจ้าบ่ฮู้หรือว่าเจ้าตั้งใจ เจ้าคิดว่าเทื่อเดียวบ่เป็นหยัง
<laughs>
บ่ เจ้าคิดว่าเทื่อเดียวมันคือสิบ่เป็นหยัง
บ่ค่อยเกิดทุกเทื่อ
<laughs>
คือก็จะมันไปหมด
โอ้ พ่อจิเป็นนั่นลูกไผ่แม่เจ้าได้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้แหละ ของคนอื่นน่ะว่าเอาข้าวเหนียวเกลือแล้วเป็นอันนั้น แต่ของเอื้อยฟาร์มน่ะบ่เห็นเป็นหยัง เกลือหมด เอื้อยฟาร์มก็เกลือหมดก็บ่เห็นเป็นหยัง เอื้อยฟาร์มก็ยังหว่านตลอดข้าวเหนียวน่ะ มื้อใดเอื้อยฟาร์มบ่มีข้าวเจ้า เอื้อยฟาร์มก็เอาข้าวเหนียวหว่านใส่ก็บ่เห็นเป็นหยัง บ่ฮู้คือกัน นี่ ตะเว็นสิตกดินแล้ว ຮັບສະໝັກຄົນມາຢືນຄຽງຂ້າງເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ ນ້ອງອາເຊັງບອກ. <laughs> ຮັບສະໝັກເດີ ຄົນຢືນຄຽງຂ້າງເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ ແລະ ເບິ່ງຕາເວັນຂຶ້ນໄປພ້ອມໆກັນ. <laughs> ນີ້ຕາເວັນຂຶ້ນກໍຊິຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເວລາຕາເວັນຂຶ້ນເຮົາເຫັນຢູ່ບ່ອນນີ້. ໂອເຄ ເກັບໂຕະເກັບຕັ່ງເຂົ້າໄປ ອັດປະຕູໄວ້ ຖ້າຟັງວ່າຈະໄດ້ໄປບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປສວນໝາກເງາະເຂົາເຈົ້າ ຂີ່ລົດຜ່ານທາງເຫັນສວນໝາກເງາະຄັກໆ ຢາກໄປເກັບ ຢາກໄປເກັບຢູ່ສວນແບບສົດໆເນາະ ເກັບເອງກັບມືວ່າຊັ້ນ. ດຽວຖ້າຟັງຂ່າວນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອາເຊັງນີ້ມີໝາກເຜັດກິນເດີນີ້. ຍາມຝົນມາຜັກກະຊິຂຽວຂຶ້ນເນາະ ຄັກໆ.
ບໍ່ຫວານ.
ນີ້
ໝົດ ເຮົາຄ່ອຍໄປກິນ
ໝົດກັນ ແຜນພັງທະລາຍ ເປີດປະຕູເຂົ້າເຮືອນຄືເກົ່າ ເອົາຕັງອອກມາຄືເກົ່າ. ບໍ່ຖ້າເອົາແລ້ວ ເອື້ອຍຟາມຈະກັບແລ້ວ ມັນຄ່ຳລະ. ຕອນແລກ
ໂອ້ ตกใจนะมันบ่เจ็บหรอกแต่ว่ามันตกใจ
ตกใจเป็นว่าเซ็ง
เนาะบ่เจ็บยังว่าเจ้า
บ่เจ็บ
เออมันบ่เจ็บแต่ว่าตกใจใจหายวาบเลยแหละ
เฮ็ดท่ายังลงไปตินั่งก็นั่งบ่ได้
ขอโทษนะน้องเซ็งแล้วที่ไอ้หัวเด้อ
บ่ บ่ตกใจแล้วก็บ่เจ็บแต่ว่าอาย
โอ้ไก่ตัวนี้ นะปั๊บ นะ
เอ้ยฟาร์มก็บ่คิดว่าจิไปถ่ายได้แล้วนั่นนะกำลังลมกันดีๆกำลังลมว่าถ้าได้ไปกินมากมายแล้วสิไปกินแต่บ่ได้กินแล้วสิกลับเฮือนแล้วเนี่ย พัดลมปันกันเบิ่ง มื้อนั้นก็ขี่รถจักรไปแล้วก็ล้ม
ขาอ่อนได้ช่วงนี้เนาะเป็นอะไรเนาะ
ช่วงนี้ขาอ่อน
แห้งไปเฮ็ดหยังมา
ขาอ่อน
อาเซ็งเลย
ย่างไปให้ดุโพด